สวัสดีครับ กระเเสข่าวดังมาแล้วครับ เลขทะเบียนหาซื้อไม่ได้แล้ว เลขทะเบียนเบนซ์หลวงปู่ศิลา ปิกอัพเหินเข้าหา รอดราวปาฏิหาริย์ เมื่อวันที่ 27 กรกฎาคม 2565 ผู้สื่อข่าวรายงานว่ามีผู้ใช้เพจ Facebook ชนะวุฒิ อุดโท ได้มีการโพสต์ภาพและข้อความ รวมถึงวิดีโอหน้ารถเบนซ์หลวงปู่ศิลา เป็นคลิปจากกล้องหน้ารถของหลวงปู่ศิลา ขณะเดินทางจากจังหวัดกาฬสินธุ์ไปงานเจริญพุทธมนต์ที่วัดพระธาตุหมื่นหิน บ้านทุ่งกระเดา อำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์แต่จู่ๆนั้นได้มีรถกระบะเสียหลักข้ามเลน เกือบจะมาพุ่งชนรถของหลวงปู่ แต่ด้วยเหตุใดก็ไม่ทราบ รถกระบะคันดังกล่าวนั้นได้หยุดก่อนที่จะถึงรถของหลวงปู่เพียงแค่นิดเดียว ทำให้คนขับนั้นหักหลบได้ทัน ซึ่งคนขับนั้นก็เป็นลูกศิษย์ต่างก็เชื่อว่าเป็นบารมีของหลวงปู่ศิลา และแน่นอนว่าหลังจากที่ได้มีการโพสต์คลิปดังกล่าวไปนั้น ชาวเน็ตก็ได้เข้ามาคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมาก จากการสอบถามนายจารุวัฒน์ภูมิเขียนอายุ 35 ปีเป็นคนขับรถของหลวงปู่ศิลา โดยนายจารุวัฒน์นั้นได้เล่าว่าขณะเกิดเหตุตนได้ขับรถเบนซ์ทะเบียน 6 กไก่ทฐาน 9571 กรุงเทพมหานคร พาหลวงปู่เดินทางออกจากจังหวัดกาฬสินธุ์ได้ประมาณ 30 นาที วิ่งบนถนนสายกาฬสินธุ์มุกดาหาร พอถึงจุดเกิดเหตุประมาณ 10:10 น.ช่วงบริเวณบ้านภูเขาทอง อำเภอโพชัย จังหวัดร้อยเอ็ด ตนเองนั้นได้คุยกับหลวงปู่ว่า บ้านภูเขาทองนั้นอยู่ในเขตอำเภอไหน หลังจากที่คุยกันเสร็จนั้นก็ได้มีรถกระบะเสียหลักพุ่งข้ามเลนมาตัดหน้ารถของหลวงปู่ศิลา ตอนนั้นรู้สึกตกใจมาก แต่หลวงปู่ก็บอกให้รีบๆ โดยพูดเป็นภาษาอีสานว่าฟ้าวฟ้าว ตนก็รีบเหยียบคันเร่งให้เร็วขึ้นจนรถนั้นพ้นรถกระบะคันดังกล่าวไปได้ ก่อนที่หลวงปู่จะถามด้วยความเป็นห่วงใยว่ามีใครเป็นอะไรไหม และในโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีคือรถนำขบวนของหลวงปู่เป็นรถกู้ภัยของมูลนิธิหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท คงเต็กเสียงตึง อำเภอเขาวง หลังจากที่เกิดเหตุรถกู้ภัยนั้นได้กลับรถเพื่อมาช่วยเหลือรถกระบะคันดังกล่าวที่ประสบอุบัติเหตุ และโชคดีคนที่ขับรถกระบะดังกล่าวนั้นได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเท่านั้น โดยนายจรุวัฒน์ยังกล่าวอีกว่าก่อนที่จะเกิดเหตุประมาณ1สัปดาห์หลวงปู่ได้กำชับให้นำรถคันดังกล่าวนั้นที่ใช้เป็นยานพาหนะไปเช็คช่วงล่าง โดยได้มีการเปลี่ยนโช้คอัพทั้งหมดเพิ่งเสร็จเรียบร้อยเมื่อวานนี้เอง ขณะเดียวกันที่มีการโจษจันเกี่ยวกับเรื่องนี้ผู้ที่นิยมในตัวเลขและการเสี่ยงดวงได้นำหมายเลขทะเบียนรถของหลวงปู่ศิลาก็คือ 6กไก่ทฐาน 9571 ไปหาซื้อลอตเตอรี่ตามแผงต่างๆแต่หายากมากเพราะเลข 71 เป็นตัวเลขดังของงวดนี้ซึ่งถูกกว้านซื้อไปหมดแล้ว ขอขอบคุณข่าวจากสยามนิวส์ครับและขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับขอบคุณครับ